เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังอาคารบุญญาวาสวัดธรรมมงคลเถาบุญยนนท์วิหารในการบำเพ็ญพระราชกุศล ห้าสิบ วันพระราชทานศพสมเด็จพระญาณวชิโรดมวิริยังสิรินทโรเจ้าอาวาสวัดธรรมมงคลเถาบุญยนนท์วิหารและประธานกรรมการคณะสงฆ์ธรรมยุตประเทศแคนาดาซึ่งถึงแก่มรณภาพด้วยโรคชราเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สิริอายุ หนึ่งร้อย ปีเศษพรรษา แปดสิบ สมเด็จพระญาณวชิโรดมวิริยังสิรินทโรเดิมชื่อวิริยังบุญทีกุลเกิดเมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม เป็นบุตรของขุนเพ็ญพาชนารมกับนางมั่นบุญทีกุลบรรพชาเมื่ออายุ สิบสี่ ปีที่วัดสุทธจินดาวรวิหารจังหวัดนครราชสีมาและอุปสมบทที่วัดไซงามจังหวัดจันทบุรีเป็นศิษย์ของหลวงปู่กงมาจิรปุญโญได้ติดตามหลวงปู่กงมาเพื่อปฏิบัติธรรมกรรมฐานและเดินธุดงค์ในพื้นที่ธุรกันดารเป็นเวลาหลายปีและได้เป็นศิษย์ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตระหว่างนั้นได้บันทึกคำสอนของหลวงปู่มั่นก่อนจะเผยแผ่คำสอนนั้นแก่สาธารณชนผ่านหนังสือมุตโต Thai ตลอดระยะเวลาที่ดำรงตนใต้ร่มกาสาวพัสได้เผยแผ่หลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาโดยสร้างวัดในประเทศ สิบห้า แห่งสร้างวัดไทยในแคนาดา หก แห่งนอกจากนี้ยังสร้างโรงเรียนมหาวิทยาลัยโรงพยาบาลสถาบันต่างๆในประเทศอีกหลายแห่ง โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทรงพระกรุณาโปรดสถาปนาเป็นพระราชาคณะเจ้าคณะรองชั้นหิรัญบัฏฝ่ายวิปัสสนาธุระที่พระพรหมมงคลญาณนับเป็นพระราชาคณะเจ้าคณะฝ่ายวิปัสสนาธุระรูปแรกของฝ่ายธรรมยุติกานิกายและรูปที่สองแห่งกรุงรัตนโกสินทร์และเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระราชาคณะที่สมเด็จพระญาณวชิโรดม
ที่สำนักงานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประธานในพิธีรับมอบเงินและสิ่งของโดยเสด็จพระราชกุศลสมทบทุนมูลนิธิจากสามหน่วยงานได้แก่สมาคม วาย ดับเบิลยู ซี เอ กรุงเทพโดยนางสาวลานทิพย์ทวาทศินนายกสมาคมนางคริสติน่าแม็กเฟอร์สันภริยาเอกอัครราชทูตนิวซีแลนด์ประจำประเทศไทยพร้อมด้วยภริยาทูตานุทูตและคณะกรรมการอำนวยการสมาคมมอบเงินจากการจัดงานออกร้าน วาย ดับเบิลยู ซี เอ Diplomatic Charity Bazaar ครั้งที่ หกสิบหก เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยธรรมชาติโดยเสด็จพระราชกุศล สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สหกรณ์ออมทรัพย์ข้าราชการกระทรวงศึกษาธิการจำกัดโดยนายอเนกศรีสำราญรุ่งเรืองนายกสมาคมและคณะมอบเงินจากการจัดงานเทศมหาชาติเวสสันดรชาดกโดยเสด็จพระราชกุศล และกรมวิทยาศาสตร์ทหารเรือโดยพลเรือตรีสราวุธใจชื้นเจ้ากรมวิทยาศาสตร์ทหารเรือและคณะมอบแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อแบบสเปรย์หนึ่งร้อยขวดเพื่อนำไปใช้ในกิจการต่างๆของมูลนิธิ โดยมูลนิธิจะนำเงินและสิ่งของที่ได้รับบริจาคไปดำเนินการตามวัตถุประสงค์ทั้งการให้การสงเคราะห์ช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยที่เกิดขึ้นทั่วประเทศการมอบเงินสงเคราะห์แก่ครอบครัวที่เสียชีวิตจากสาธารณภัยและการให้การสงเคราะห์ด้านการศึกษาสนองพระราชปณิธานในการช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ประชาชนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว